สวัสดีค่ะ น้องน้ำมนต์ค่ะ สวัสดีครับน้องนายครับ สวัสดีครับน้องเป็นเด็กครับ นี่คือบอลฉาบฉาบของผมค่ะ นี่คือบอลฉาบฉาบครับ เล่นแล้วจะมีสมาธิค่ะ ฝึกกล้ามเนื้อมือครับ
สวัสดีครับชื่อน้องพิมครับ
สวัสดีครับ ชื่อน้องคิงครับ
เครื่องบินของผมครับ ผมวาดเองครับ เครื่องบินเป็นการเดินทางทางอากาศครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องวีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องลิต้าค่ะ
อง
อาชีพในฝันของหนู หนูอยากเป็นคุณครูค่ะ อาชีพในฝันของหนู หนูอยากเป็นนักธุรกิจค่ะ โตขึ้นจะเป็นทหารครับ โตขึ้นก็จะเป็นคุณหมอครูเป้จะรักษาคนไข้ สวัสดีค่ะ การพับสีค่ะ เอาสีมาหลายหลายสี แล้วใส่ลงไปในกระดาษค่ะ พับครึ่งค่ะ ของผมเป็นรูปมังกรครับ ของหนูเป็นรูปทหารเรือค่ะ ของหนูเป็นรูปหนอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ประดิษฐ์วัสดุเหลือใช้ครับ
หนูประดิษฐ์รถพยาบาลค่ะ เอาไว้ส่งคนไข้ค่ะ รถยนต์ครับ ผมทำจากกล่องนมครับ หนูจะประดิษฐ์เครื่องบินครับ
ผมประดิษฐ์เรือยนต์ไว้ส่งหมูทางน้ำครับ กีฬาที่พวกเราชอบเล่นครับ คือบอลลูนครับ
สวัสดีค่ะ อาเซียนของหนูค่ะธงอาเซียนค่ะธงชาติไทยค่ะธงชาติลาวค่ะธงชาติเมียนมาค่ะ ช้างไทย สัตว์ประจำชาติไทยค่ะ เสือโคร่งค่ะ สัตว์ประจำชาติของเมียนมาค่ะ เชิญชม วาดภาพตามจินตนาการค่ะ ตัวละครโขนของเราค่ะ มีหลายตัวมากเลยครับ ผมแสดงเป็นหนุมานครับ หนูแสดงเป็นระบำเงือกค่ะ ผลงานกลุ่มของพวกหนูห้องส้มโอค่ะ ห้องส้มโอค่ะ กลางวันกลางคืน กลางวันจะมีพระอาทิตย์ค่ะ แสงสว่างค่ะ กลางคืนจะมืดค่ะ กลางคืนมีพระจันทร์ค่ะ เล่นบอลลูสนุกจัง รูปร่างรูปทรงค่ะ เอาไม้ไอติมมาแต่งค่ะ อันนี้ของเป็นหนึ่งครับ เป็นลูกคนครับ